อันนี้มันเหมือนอย่างกับพันชนีฝั่งไทยค่ะ
ตกลูกละ100
ลูกละ100 บาท
เนี่ย
Yes.
จานดีหรอ
ก็ดีเหรอ อันนี้เป็นทุเรียนฝั่งพม่านะคะเนี่ย
ดีมาดูแข่งหมดเสร็จแล้วกะ
ฝั่งนี้ขายคู่ละ20,000ค่ะ
เออ ตกเงินไทยเท่าไหร่
คู่ละ 20,000ตกเงินไทยเป็นกี่บาทอะเธอ พี่ตกเงินไทยเป็นกี่บาท
เจ๊จะใส่ไปบาทเลย อ่ะตะเกิดนี่แหละ จะโตนี่แหละ
ตกเป็นเงินไทยกี่บาท20,000
นั่นมันแหลมโกที่ประเทศไทยวะ
ฮะ มีเลอเตอร์ เออ
ห้วยละ20,000 200
เออ
โอ้ห้อยละ 200เป็นเงินไทยคู่ละ
เกละ100
เนี่ยแป้แก
200 ค่ะ
200ลูกละ เออเออ
มือของตัว ชิมชิม
ซอรอบพี่ใช่ไหม
กี่ใบมันโตแก่นได้ไหน
เกร้อยอ่ะ
แก่นละ100ก็ได้ไหม ร้อยเมืองอ่ะ
เออก็ 20,000 อ่ะหมื่นละร้อยอ่ะ
นะเดี๋ยวมันจะอันนี้
ดูไปดูได้เหรอ
เลือกมีบัวไปมาละ เที่ยวเลือกไปดูดิ
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
เมียนใหญ่
แล้วคนจีนมันน้อยเนี่ย
เปลือกที่เหลือเอาเราก็ ของเต้นอ่ะ
อ๋อ ฮะ
แค่ไปแล้วกัน
ฮะ ไม่มีเลขอะไรลูก
เม็ดมันใหญ่ได้ไงวะแต่ว่ามันรับ
อันนี้มันเหมือนอย่างกับพันชนีฝั่งไทยค่ะ ใช่
ตกลูกละ100
ลูกละ100 บาท
เขากินหาง
เนื้อเละๆหน่อย
น่าคุณเนี่ย
เอาเยอะเอาเยอะ
แกะเลย ได้แล้ว
นะ
อือหือ
ไม่พอเอ๊ะทำได้
เออ
บ้านกินแล้วไปจ่ายตังค์อ่ะ
ได้อ่ะ
ปุ่มเนี่ย